สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเรื่องการเปิดร้านผ่อนไปใช้ไปนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจมันก่อนนะครับก็คือการผ่อนไปใช้ไปเนี่ยคือการที่ลูกค้าเนี่ยผ่อนมาก่อนนะครับแล้วทางร้านเนี่ยจะทำการพิจารณานะครับแล้วแต่ว่าร้านเนี่ยจะกำหนดเรทพิจารณาที่เท่าไหร่นะครับของร้านพี่เนี่ยกำหนดเรทที่ 30-80% ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถผ่านได้ เริ่มต้นตั้งแต่ 30 เลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะผ่าน 30 บางคนก็ 40 50 นะครับแต่ว่าผ่านก่อน 80% แน่นอน ซึ่งการผ่อนไปใช้ไปเนี่ยของแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผ่อนไปใช้ไปคือได้ของก่อนผ่อนหมดแน่นอนแล้วค่อยผ่อนต่อนะครับ ซึ่งของพี่เนี่ยการผ่อนไปใช้ไปเนี่ยเราจะมีการทำสัญญากัน แต่ว่าการทำสัญญาเนี่ยจะทำหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเรทผ่านเนี่ยนะครับ ของร้านพี่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีผู้ค้ำแล้วก็มีผู้ซื้อ ส่วนตัวพี่นะครับ พี่ให้เรทพิจารณาที่ 30-80% แล้วทางร้านเนี่ยก็จะทำการพิจารณาอีกหนึ่งครั้ง โดยที่แต่ละร้านเนี่ยเรทพิจารณาจะไม่เหมือนกันนะ คือแบบเหมือนแบบแม่ทีมก็จะบอกว่า ให้สร้างตัวตนนะคะ น้องๆสร้างตัวตนนะคะ ทุกคนจะได้จำและแบบในความคิดกูก็คือ แล้วถ้ากูสร้างตัวตนแล้วเอาตัวตนจริงๆนะก็คือ กล้องสดกับไม่รอด แล้วนิสัยก็เหี้ยปากเหี้ยสิ
นี่คือหลาย ๆ คนที่แบบขายออนไลน์แล้วยอมแพ้ไปก็คือไม่รู้จะลงอะไรแล้วเหมือนตอนนี้พี่ก็ไม่รู้จะลงอะไรแล้ว ไม่รู้ว่าจะต้องขายอะไรแล้ว เพราะว่า เราก็บอกไปแล้วว่าเราไอ้นู้นเราไอ้นี้เราก็ลงทุกวันแล้วก็รับยอดเราก็ลงทุกวัน ขาย
And I'm Chili Scott Chemist Thailand.